จุดบริเวณวงแหวนแห่งไฟคือถ้า มาเกิดแล้วก็มันมีผลกับบ้านเราอย่างค่อนข้างชัดเจนที่ต้องเฝ้าระมัดระวังนะคะคือจุดไหนคะอาจารย์คะพม่าอย่างที่เราเคยเกิดเหตุแล้วหรือว่าอินโดนีเซียเพราะว่าคือมีประเด็นเรื่องของสึนามิที่น่ากังวลใจนะคะอาจารย์
แนวที่ยังไม่ขยับ50 ปีอะไรอย่างนี้นะขึ้นไปเพราะฉะนั้นอะไรที่สะสมพลังงานไว้นานมันก็จะคายออกมาอย่างรุนแรงนะครับ แต่นั้นก็ต้องระมัดระวังให้มากใครที่อยู่ใน บริเวณเสี่ยงก็จะต้องระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับ สิ่งที่ทำให้เกิดผลต่อบ้านเรานะคือสึนามิจากปลายเกาะสุมาตราแต่ว่าถ้ามันขยับในแนวดิ่งคือมันสร้างทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับเกาะสุมาตราแล้วมากระทบกับเราทั้งพังงาภูเก็ตรวมทั้งกระบี่ด้วยตรังด้วยนะครับ หิมะแล้วก็ธารน้ำแข็งต่างๆละลายมากขึ้นน้ำทะเลที่สูงขึ้นทั่วโลกนี่นะครับในช่วง 20 ปีหลังนี่อัตราการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วง 5 ปีที่ผ่านมารวดเร็วขึ้นกว่าเมื่อ 40 ปีที่ผ่านมา
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ทีนี้คือรอบบ้านเรามีหลายจุดเลยค่ะอาจารย์ชวลิตค่ะที่มีรายงานแผ่นดินไหวนะคะที่อินโดนีเซียนะคะซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ที่เรียกกันว่า วงแหวนแห่งไฟนะคะก็เป็นจุดที่แผ่นดินไหวอยู่เป็นประจำอยู่แล้วตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วง ค่ำเมื่อวานนะคะไหวอยู่ระดับ 6.2 ส่วนที่ญี่ปุ่นนะคะก็เป็นพื้นที่ที่เคยเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงอยู่เป็นระยะนะคะในประวัติศาสตร์เราเคยเห็นหลายครั้งอยู่เหมือนกันมีครั้งที่เกิดสึนามิแล้วก็เกิดความเสียหายมหาศาลด้วยนะคะก็เกิดแผ่นดินไหว 5.1 ในพื้นที่นากาโน่ญี่ปุ่นเนี่ยก็น่ากังวลใจเพราะว่าเคยไปออกรายงานฉบับหนึ่งนะคะที่บอกว่าอาจจะมีแผ่นดินไหวระดับอภิมหาแผ่นดินไหวหรือว่าเมกะเควกเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา 30 ปีนะคะโอกาสที่จะ เกิดแผ่นดินไหวใหญ่เนี่ยโอกาส 80% ที่จะเกิดเมกะเควกระดับ 8-9 แมกนิจูดนะคะก็ทำให้ สองจุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างจะน่ากังวลใจญี่ปุ่นอาจจะอยู่ไกลบ้านเราแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นจริงความเสียหายก็จะสูงมากอินโดนีเซียอยู่ไม่ไกลบ้านเราด้วยแล้วก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อมาถึงฝั่งของทะเลแล้วก็น่ากังวลใจเรื่องของสึนามิ ทั้งสองจุดน่ากังวลแค่ไหนคะอาจารย์
ครับก็ถ้าพูดถึงแนววงแหวนแห่งไฟนะครับ วงแหวนแห่งไฟก็ญี่ปุ่นนะก็จะรุนแรงมากนะครับในแถบเอเชียด้วยกันพวกเรานะครับ อันนี้พอญี่ปุ่นถัดมาก็จะเป็นฟิลิปปินส์นะฮะแล้วก็ลงไปที่นิวซีแลนด์นะฮะอันนั้นก็ดีหน่อยว่าไม่ได้ เข้ามาใกล้เมืองไทยบ้านเรานะครับแต่สิ่งที่เป็นสาขาย่อยของตัววงแหวนแห่งไฟนี่ก็คือแนวที่อยู่ทางใต้ของอินโดนีเซียนะครับ แนวที่อยู่ทางใต้ของอินโดนีเซียนี่จะเป็นแนวที่ แนวรอยเลื่อนที่ยังมีพลังอยู่นี้นะครับก็จะมาต่อเนื่องกับแนวสกายขึ้นไปเลยนะ สุมาตรานะครับอยู่ทางใต้ของสุมาตราเหนือหัวเกาะสุมาตราก็บันดาอาเจอาจจะจำชื่อได้แล้วนะฮะบันดาอาเจนี่ก็เกิดแผ่นดินไหวนะครับแล้วทำให้อาเจเขาเสียหายมากเลยนะครับประชากรตายเป็นหมื่นนะครับเฉพาะที่บันดาอาเจนะครับอันนั้นแหละครับเป็นแนวที่ต่อขึ้น ไปถึงสกายที่ไปผ่ากลางประเทศ พม่า นะที่เกิดเหตุที่ผ่านมา ที่อินโดนีเซียนะครับก็ สุมาตราเนี่ยหัวเกาะสุมาตราบริเวณบันดาอาเจนี่นะครับก็ทำให้เกิดแผ่นดินไหวและเกิดสึนามิมาทำให้เราเสียหายมากนะครับก็ทั้งที่อินโดนีเซีย ภาคใต้ของประเทศไทยก็ตายไปร่วม 8,000 คนนะครับแล้วก็ขึ้นไปที่พม่าไปถึงอินเดียเลยนะครับอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์เมื่อ 40 ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น อันนั้นก็เป็นสิ่งที่อยู่ในแนวเดียวกันนะครับเรียกว่า แนวรอยเลื่อนที่ต่อกันนะจากสกายลงไปในทะเลนะแล้วก็ไปทางใต้ของประเทศอินโดนีเซียนะครับแล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปกับวงแหวนแห่งไฟนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบขนาดนะครับถึงแม้ว่า ตัวสกายที่เกิด 7.7 นะฮะ จะเขย่านะครับขยับแล้วก็มีอินโดนีเซียก็ขยับต่อนะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 5-6 นะครับฟิลิปปินส์ก็มีนะก็ต่อเนื่องไปฟิลิปปินส์ก็อยู่ในสเกลประมาณ 5 นะครับแล้วก็อย่างที่คุณกีตาร์พูดถึงนะครับมันก็ต่อเนื่องขึ้นไปเพราะว่า มันเป็นกระเบื้องเป็นแผ่นๆนะฮะเวลามันขยับขอบกระเบื้องมันก็ตก ไปถึงมีอิทธิพลส่งกำลังนะส่งพลังงานเนี่ยลงไปถึง แนวนากาโนะของ ทางญี่ปุ่นด้วยนะครับแต่ก็อยู่ในสเกล 6 ที่เรียนนะฮะไม่ได้ยังดีนะครับว่าทางพลังที่ส่งไปนะถูก เรียกว่าถูกสลายไปเยอะแล้วนะก็เลยไปเกิดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นแถวบริเวณอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์นะช่วงหลังจากที่สกายขยับ 7.7 นี่ก็ยังมีการขยับตัวอยู่นะครับ เรียกว่าทุกสัปดาห์นะทุกสัปดาห์ แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถ้าต่ำกว่า 4 เราก็ไม่ค่อยได้เป็นห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่างที่ญี่ปุ่นที่เกิด 6 นี่ก็ น่าเป็นห่วงครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนนะฮะขยับบ่อยหน่อยก็ปล่อยพลังงานบ่อยหน่อยนะครับแต่ว่าแนวที่ยังไม่ขยับอ่ะก็ต้องระมัดระวังว่ามันขยับมา นานแล้วยังถ้าไม่ขยับมาเป็น50ปีอะไรอย่างนี้นะขึ้นไปมันก็น่าห่วงว่ามันสะสมพลังงานมากมากขนาดนั้นแล้วนะก็ต้องไปดูข้อมูลย้อนหลัง200ปีที่ผ่านมานะครับว่ามีมันเกิดขึ้นบ่อยไหมเกิดขึ้นในขนาดไหนถ้าสมมุติว่าแนวนี้นะครับ แนวชื่ออะไรก็ตามนะครับ เคยเกิดในขนาดนี้นะฮะ แล้วไม่ได้เกิดมานานเป็น50ปีแล้วเนี่ยครับอันนั้นก็ต้องระมัดระวังให้มากใครที่อยู่ใน บริเวณเสี่ยงก็จะต้องระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับส่วนบ้านเราเมืองไทยถ้าเทียบแล้วก็ยังเป็นแนว ถ้าอย่างที่ผมเรียนไล่มานะครับวงแหวนแห่งไฟนะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับลงไปถึงนิวซีแลนด์นะฮะสาขาย่อยก็แยกออกมาที่ฟิลิปปินส์นะต่อมาที่อินโดนีเซียต่อขึ้นไปที่พม่า แนวสกายนี้นะครับ นั่นนะฮะมันมาตั้งหลายทอดแล้วของพวกเราที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนี่เป็นสาขาย่อยๆย่อยมากเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ คลายความกังวลได้นะครับคลายความกังวลได้ แต่ว่าก็ต้องคอย เงี่ยหูฟังข่าวนะครับเพราะการเตือนภัยนี่มันแค่ไม่ถึงนาทีนะ ก็เกิดแล้วนะครับที่ เทคโนโลยีสมัยใหม่ๆอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เตือนได้เพียงนาทีเดียวครับ
ค่ะจุดบริเวณวงแหวนแห่งไฟคือถ้า มาเกิดแล้วก็มันมีผลกับบ้านเราอย่างค่อนข้างชัดเจนที่ต้องเฝ้าระมัดระวังนะคะคือจุดไหนคะอาจารย์คะ พม่าอย่างที่เราเคยเกิดเหตุแล้วหรือว่าอินโดนีเซียเพราะว่าคือมีประเด็นเรื่องของสึนามิที่น่ากังวลใจนะคะอาจารย์
ครับก็ถ้าพูดถึงอิทธิพลของวงแหวนแห่งไฟมาก็เป็นต่อที่2นะฮะเรียกว่าวงแหวนแห่งไฟก็คือแนวญี่ปุ่นกับ นิวซีแลนด์นะครับ ขยับมา เรียกว่าน้องที่2นะก็จะเป็นฟิลิปปินส์ขยับมาน้องที่3ก็จะเป็นอินโดนีเซีย
ค่ะ
สิ่งที่ทำให้เกิดผลต่อบ้านเรานะ คือสึนามิจากปลายเกาะสุมาตราก็คือลำดับที่3แล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดอีกนะครับ
ก็เป็น ค่ะ
แล้วหลายหลายการเกิดนะครับมันไม่ได้หมายถึงว่าจะให้เกิดสึนามิเสมอไปนะครับมันอยู่ที่ว่าการเลื่อนตัวเนี่ยมันเลื่อนไปในแนวราบนะอย่างเช่นเราก็พูดถึงแผ่นกระเบื้องเหมือนเดิมนะกระเบื้องถ้าหากว่าถูไถไปในแนวราบนะความแรงเกิดในทะเลนะครับเวลาเกิดในทะเลมันก็จะไม่ทำให้เกิดคลื่นสูงนะครับแต่ว่าถ้ามันขยับในแนวดิ่งคือมันเรียกว่าอะไรกระเดิดนะกระเบื้องมันกระเดิด นะกระเดิดแล้วขยับแนวดิ่งอันนั้นแหละครับมันจะสร้างทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับเหมือนเมื่อ40ปีที่แล้วที่
ค่ะ
หัวเกาะสุมาตราแล้วมากระทบกับเราทั้ง พังงาภูเก็ต มากนะครับรวมทั้งกระบี่ด้วยตรังด้วยนะครับ
ค่ะดังนั้นคือเราก็ยังประมาทไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์โซนที่กระทบมาถึงลำดับที่3อย่างอินโดนีเซียคือแม้ว่าเราจะเจอสึนามิครั้งใหญ่ไปแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงปี 47 ก็ตามอันนี้ก็คือประมาณ 20 ปีเท่านั้นนะคะเราจะบอกได้ไหมว่าเพิ่งจะมีการปลดปล่อยพลังงานแล้วก็เพิ่งจะมีการเคลื่อนตัวไปนะคะอนาคตจะเกิดไหวใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยมันอาจจะอีกยาวไกล 80 ปี 100 ปี
ครับใช่ครับก็อย่างที่ผมเรียนนะแนวที่ต่อไปที่สกายเมื่อกี้ต้องขออภัยคุณกีตาร์ใช้ตัวเลขถูกต้องนะ20 ปีนะครับ20 ปีไม่ใช่40นะฮะ แต่ส่วนแนวสกายนี่80 ปีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่สะสมพลังงานไว้นานมันก็จะคายออกมาอย่างรุนแรงนะครับแต่อย่างที่เรียนนะเรายังไม่มี เทคโนโลยีอะไรที่จะมา คาดการณ์พยากรณ์ได้ล่วงหน้าเลยนะครับว่าจะเป็น20ปี40ปีหรือ80ปีนะครับ ยังไม่มีแต่ก็ของเราก็ยังอยู่ห่างนะยังอยู่ห่างในลำดับที่3นะครับอยู่ลำดับที่3ถ้าไล่กันมาจากวงแหวนแห่งไฟนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นเกิดบ่อยๆเราก็เกิดบ่อยน้อยกว่า เป็นลำดับถัดไปลำดับที่3อะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะท้ายที่สุดนะคะอาจารย์ชวลิตมีสิ่งที่เป็น ประเด็นที่ให้เราได้ เตือนภัยนะคะหรือว่าระมัดระวังตัวอย่างไรหรือว่า แนวทางการปฏิบัติอย่างไรในยุคที่เราเห็นภัยพิบัติที่รุนแรงเกิดขึ้นนะคะแผ่นดินไหวก็ผ่านมาจะครบ1เดือนแล้วนะคะแต่ว่าขณะนี้เราเผชิญกับ after shock อยู่เป็นระยะระยะนะคะแม้ว่าเราจะไม่รับรู้ก็ตามความเสี่ยงที่จะเกิดรอยเลื่อนใหม่ๆมันก็อาจจะยังมีความเป็นไปได้นะคะขณะเดียวกันพื้นที่ที่เป็นวงแหวนแห่งไฟก็อาจจะกระทบมาถึงบ้านเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะไหนในช่วงนี้เราจะได้ยินเรื่องของภูเขาไฟระเบิดในหลายๆจุดนะคะเกิดเหตุการณ์ไฟป่าในบางพื้นที่ที่มันรุนแรงนะคะสภาพอากาศ แล้วก็ภัยพิบัติทางธรรมชาติมันดูเกิดถี่เกิดในรูปแบบที่สุดขั้วมากๆเลยค่ะอาจารย์
ครับ ในส่วนแผ่นดินไหวเราก็จะตกใจมากเพราะมันไม่ได้เกิดมาแรงแบบนี้มา80ปีแล้วเนี่ยนะครับ แต่ก็ควรจะระมัดระวังไว้คือควรมีความพร้อมนะฮะทำจิตใจให้มั่นคงมีความพร้อมที่จะรับสถานการณ์นะครับเพราะว่ามันเกิดได้นานๆครั้งนะนานๆมากแล้วเวลาเกิดเรื่องแผ่นดินไหวนะครับมันของบ้านเราก็จะไม่รุนแรงนะครับยกเว้นเรื่องสึนามิที่มันยังมีโอกาสมาจาก อินโดนีเซียอยู่นะครับ คราวนี้ถ้าอย่างอื่นนะเรื่องน้ำท่วมก็ต้องระมัดระวังอย่างที่ผมเรียนนะฮะฝนตก แรงเฉพาะที่นะครับอันนั้นก็ต้องฟังข่าวติดตามกันให้ใกล้ชิดนะครับกรมอุตุนิยมประกาศมาอาจจะมีบ้างว่าประกาศแล้วไม่เกิดนะฮะอันนี้ต้องเห็นใจเข้าใจด้วยนะครับว่าเรื่องของธรรมชาติเนี่ยถึงแม้เราจะมีเทคโนโลยีที่ มีการวิเคราะห์แล้วก็เตือนได้ล่วงหน้านะครับก็อาจจะมีบ้างว่าไม่ได้เกิดซึ่ง ก็ขอให้ถือว่าเป็นเรื่องของการเป็นซ้อมเหมือนกับเราซ้อมไฟไหม้นะครับไม่เกิดก็ดีแล้วนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของ ภัยพิบัติจากเรื่องน้ำท่วมนะครับ ถัดไปที่ผมว่ายังเป็นห่วงอยู่ก็คือเรื่องมาจากภาวะโลกร้อนการที่ปีนี้นะครับมีการรณรงค์กันที่สหประชาชาติว่าให้เป็นปีที่ ต้อง ระลึกถึงนะว่า หิมะแล้วก็ธารน้ำแข็งต่างๆละลายมากขึ้นอันนั้นแหละครับเป็นตัวที่เราเองเราอาจจะเหมือนกบต้มนะฮะค่อยๆถูกน้ำทะเลนะฮะสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับอันนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าจากสถิติน้ำทะเลที่สูงขึ้นทั่วโลกนี่นะครับในช่วง 20 ปีหลังนี่อัตราการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับช่วง 5 ปีหลังนี่ เรียกว่าสูงขึ้นโดยที่ผ่านมานะฮะ 40 ปีก็จะเป็นอัตรา 3.3 มิลลิเมตรนะครับตอนนี้มันขึ้นมาถึงอัตรา เกือบ 4 มิลลิเมตรแล้วนะต่อปีนะครับ 4 มิลลิเมตรต่อปีนะครับอันนี้พอดีข้อมูลผมพยายามหาอยู่แต่ว่าที่วิเคราะห์เฉพาะส่วนที่มีผลกระทบมาถึงอ่าวไทยนี่ยังไม่มีตัวเลขนะครับแต่เป็นตัวเลขรวมทั่วโลกนะครับว่าจาก 3.3 ขึ้นมา 3.4 3.5 แล้วเกือบถึง 4 มิลลิเมตรต่อปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการที่ หิมะขั้วโลกละลายมากขึ้นการที่ธารน้ำแข็งละลายมากขึ้นนะน้ำก็แน่นอนลงไปอยู่ในทะเลนะครับพอลงไปอยู่ในทะเลก็แน่นอนว่าระดับน้ำทะเลก็ยกสูงขึ้นอย่างเมื่อกี้นะฮะตอนปลายเลยนะครับว่าการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลได้รวดเร็วขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมารวดเร็วขึ้นกว่าเมื่อ 40 ปีที่ผ่านมานะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ พวกเราที่อยู่ชายฝั่งนะก็จะได้รับผลกระทบมากขึ้นนะแต่ว่ามันมากขึ้นอย่างช้าๆช้าๆแต่ในอัตราที่เพิ่มเร็วขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตลิ่งชายฝั่งถูกการกัดเซาะของน้ำทะเลนะอันนั้นก็จะมีผลมากขึ้นนะแต่ว่ามากขึ้นอย่างช้าเราอาจจะไม่รู้สึกนะครับถ้าเห็นข้อมูลเป็นเส้นกราฟ
ค่ะ
พอดีผมไม่ได้นำมาแสดงก็เห็นว่ามีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงแต่ในแนวที่เรียกว่า5ปีนี้ขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่าผลกระทบเรื่องการกัดเซาะตลิ่งก็จะมีมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะพี่น้องที่อยู่ตลิ่งก็จะทราบดีว่า5ปีย้อนหลังไปเป็นอย่างไร10ปีย้อนหลังไปเป็นอย่างไรมันแรงขึ้นนะครับแล้วที่น่าห่วงมากขึ้นอย่างที่เรียนก็คือว่าเวลาธารน้ำแข็งละลายมากขึ้นระดับน้ำทะเลยกสูงขึ้นเนี่ยระดับตัวน้ำทะเลก็จะ
ค่ะ
ลุกเข้ามาในแผ่นดินมากขึ้น นะครับไม่เพียงกัดเซาะเฉยๆนะครับลุกเข้ามามากขึ้นลุกเข้ามามากขึ้นก็หมายถึงว่าลุกขึ้นมาตามแม่น้ำลำคลองนะครับแม่น้ำลำคลองต่างๆไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาท่าจีนแม่กลอง บางปะกงนะครับเป็นสี่น้ำหลักที่น่าเป็นห่วงนะสำหรับอ่าวไทยกอไก่ของเรานะครับเพราะฉะนั้นระยะนี้ถัดไปจากการประมาณการที่ว่าอีก 26 ปีข้างหน้านะครับระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นในอ่าวไทย
ค่ะ
75 เซนติเมตร 76 เซนติเมตรเป็นไปได้แล้วนะครับข้อมูลจะค่อยๆทยอยออกมานะครับถ้าได้ข้อมูลแน่ชัดแล้วผมจะ
ค่ะ
เรียนให้พวกเราทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มันเกิดขึ้นเร็วขึ้นอย่างไรบ้างสำหรับอ่าวไทยนะครับ
ค่ะข้อมูลครบถ้วนมากๆนะคะวันนี้ได้ฟังอาจารย์วิเคราะห์จากสถานการณ์ทั้งพายุฤดูร้อนทั้งสถานการณ์ความเสี่ยงน้ำในฤดูฝนที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะคะประเด็นเรื่องของแผ่นดินไหวแล้วก็สภาพธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้วที่เราต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมตัวรับมืออย่างมีสติแล้วก็มีข้อมูลความรู้ด้วยนะคะล่าสุดนะคะเกิด เหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะมีรายงานเป็น breaking news เข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองนะคะทาง CNN ที่บอกว่ามีเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่อิสตันบูลนะคะระดับความรุนแรง 6.2 เกิดขึ้นมาแล้ว 3 ครั้งนะคะ ครั้งแรก 3.9 ครั้งที่ 2 6.2 แล้วก็ครั้งล่าสุดครั้งที่ 3 4.4 นะคะ เราก็จะมีการติดตามความคืบหน้าแล้วก็รายละเอียดให้ทราบกันต่อไปนะคะ เป็นรายงานที่เพิ่งจะมีด่วนเข้ามาขณะที่เราคุยกันใกล้จะจบแล้วค่ะอาจารย์คะ
ครับก็ต้องติดตามกันให้ใกล้ชิดนะครับแต่อย่าไปตกใจนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
จะเกิดอะไรรุนแรงหรือเปล่านะครับ ก็อย่าไปตกใจตั้งสติเตรียมรับไว้ให้พร้อมครับ
ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับคุณสิต้าท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ค่ะ มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ